วัดจำปาพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ลองตามมานะครับ กรุงเทพนะ นี่คือกรุงเทพ
ใช่
กรุงเทพที่เราไม่เคยเห็นน่ะ
นี่คือฝั่งธน เขาจะมีฐานต่างๆ มีบ้านต่างๆ ที่จะสอนการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไป แต่ตอนนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวแถวนี้ก็จะเงียบแล้วก็ซบเซาลงอะนะคะ
ช่วงไอ้นี่มาใช่ไหม ช่วงลอยกระทงนะคะค่ะ
หอมมาก
หอมกลิ่นมะขามเปียกมากเลย
หิวข้าวเลยเนาะ
เออ สั่งเพิ่มอีกกล่อง
ไม่มีกุ้งสดนะ แต่เป็นอย่างนี้บอกเลยว่ารสชาติโคตรได้
วันลอยกระทงเขาบอกจะมีถนนคนเดินอยู่ตรงเนี่ยข้างหน้าชุมชนเนี่ย
ข้างหน้าชุมชนวัดจำปา ยาวๆมาทำบุญที่วัดจำปา ก็มากินของขายเยอะ
แล้วก็มาเดินดูของกินได้เลย